สวัสดีครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee สวัสดีพี่น้องอีกแล้วครับผม เจอกันอีกแล้วเนาะครับ หลังเลิกงานครับพี่น้อง ผมว่าจะพาไปเบิงกง ราคาใบละ 8,000 บาทพี่น้องครับผม เป็นยังไงสิสวยส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง อยู่บ้าน อาจารย์เอกบ้านพี่เอกครับผม คนที่อยู่ในกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า เคยไปต่อนกนำกันนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับ ว่ามันนี่สวยส่ำใดเนาะครับพร้อมไปเบิ้งกับ ไปเบิ้งนกคู่อ่างตลอดน้ำครับผมนกคู่อ่างตลอดเรามีนกคู่อ่างตลอดอยู่ตัวหนึ่งเนาะครับ เอาครับไปเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งนำกันครับผม เจอกันอยู่บ้านพี่เอกครับผม เอกสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับพี่ เอกครับผมมาบ้านพี่ชายอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้
เออ <laughs> ครับผม
ครับ วันนี้ผมมีนัดกับพี่เอกครับ มาพามาชมเนาะพี่น้อง นี่ครับ ที่แรกว่าจะมาชมกรงใบละ 4,000 เนาะเดี๋ยวขออนุญาตพูดภาษากลางครับวันนี้พี่น้อง แต่ใบละ 8,000 ไปแล้วครับผม
อ่ะ
กรงใบละ 8,000 ไปแล้วใช่ไหมพี่เอก
ครับผมไปแล้วครับ
ไปกี่วันแล้วไปกี่วันนะ
พวกเอาไปแล้วครับพร้อมส่ง8,500ครับ8,500พร้อมส่ง
โอ้ยผมว่าจะ
เขาไว้สำหรับต้องบอกก่อนนะว่าเขาไว้สำหรับพวกนกความเร็วคารม
ผม ครับ
ใช่ครับพวกนั้นเขาจะเล่นกัน
เนาะ
เอาไว้สำหรับกรงพวกสำหรับแข่ง
ผมไม่เคยเห็นนี่แหละผมก็รีบจะเข้ามาดูไง
อืม ใช่ครับพวกนี้ก็เป็นพวกกรงแข่งเหมือนกันครับ
มีแต่ ครับมีแต่ดูในสารคดีเฉยๆ
อืมครับผมมันต้องไว้สำหรับแข่งพวกนกความเร็วคารม
ครับ
แต่ถ้าพวกนกบ้านๆส่วนมากเขาไม่ค่อยซื้อมันจะแพง
ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะทำพวกจากพวกกระดูก
ครับผม
พวกงาพวกเนี้ยครับ
พวกกระดูกพวกงาเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับมันไม่ได้ทำจากเรซิน
ครับ เอาครับแต่ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง
ครับผมมีคือเขาทำตลอดครับ
ครับ แต่ยังมีอยู่ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้เนาะพี่เอกเนาะ
มีสั่งได้ครับ ใช่ครับใช่ครับสั่งได้ครับ
เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิป
เบอร์โทรได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผม
เดี๋ยวผมจะเอาดูตัวอย่างให้ดูอ่ะ
ครับ นี่ครับพี่น้องดูกรง แต่ละใบครับพี่เอกแกก็ใส่นกแกนี่ใบที่หนึ่งครับ ใบที่สองใส่นกนะครับ ผมจะมาล่อสักใบอยู่เนี่ย ราคาสัก กลางๆพี่น้อง ครับสวยๆครับผมโอ้เสียดาย ใบละ 8,000 ไปแล้ว นะครับมันเป็นกรงมือหนึ่งครับมันมีงาช้าง มีราง มีรางดินนะพี่น้อง
เนี่ยครับ
ครับ
องค์
ครับพี่น้อง แต่ใครที่สนใจพี่เอกแกก็ ปล่อยอยู่เนาะพี่เอกเนาะ
ปล่อยครับปล่อยก็มันเยอะครับพอดีพวกทำก็ช่วยแก
เนี่ยครับผมมันเยอะ ครับ
ขายช่วยแกครับ
ครับ
แกทำขายแต่สมมากแกจะใส่เล่นของแก
พี่เอก ใบนี้1,000พี่เอกใบนี้1,000ได้ไหม
เอาไปเลยครับ1,000
<laughs> จริงเหรอ
อันนี้พวกนั้นเป็นกระดูกหมดนะครับไม่ใช่เรซินนะ
ครับผม ไอ้พวกนี้เป็นกระดูก
เป็นกระดูกทั้งหมดครับ
เป็นกระดูกครับผม
ไม่ใช่เรซินนะ
ครับมีถ้วยมีรางนะครับผม
ใช่ครับไม่ใช่เรซินนะเป็นกระดูกทั้งหมดครับ
แต่ว่าพวกนี้มันจะอาจจะเป็นมือสองแล้วเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับคือผมใช้อยู่ ผมใส่นกอยู่ใส่จิตลิสอยู่เมื่อก่อนนี่ครับ
นะครับ อากิริสก็ไปแล้วเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับใช่ใส่จิตลิสอยู่ครับ
กะกิริสพี่เอกไปแล้วครับกะกิริสไปแล้วตอนนั้นไอ้กะกิริส
พวกขอแบ่งต้องให้ครับบอกราคาไปแล้ว
ครับ กะกิริสก็อยู่ 4,500
4,500 ครับ
4,500ไปแล้วนี่กรงเก่าของเจ้ากะกิริสครับผม
ใช่ครับ อันนี้เป็นกรงมือสองทั้งหมดนะครับเพราะผมใช้อยู่
นี่ก็ ครับก็พาต่อ นะพี่น้อง
อันนั้นกรงพาต่อ
ครับ นี้ไปแล้ว โอ้สวย นี่ครับ นี่พี่น้องมันเป็นกระดูกครับผมเนี่ยเป็นกระดูกเป็นงาครับผม
ใช่ครับเป็นกระดูก บางอันก็เป็น
เนี่ยครับผม
งาบ้างแล้วแต่รุ่นแล้ว
เนี่ยครับผม
แต่อัน
แต่พวกนี้พี่
อันนี้เป็นกระดูก
เอกแกใช้อยู่
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ เนาะพี่เอกเนาะไปเก็บไว้เนาะ
ครับผมใช่ครับสะสม
นี่ครับ นี่อย่างนี้ครับแกใส่นกแกอยู่ สวยครับสวยโอ้
ใส่ไว้ฟังเล่นครับ
ครับ จะกงใบสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่แกะไม้แผ่นเดียวครับนี่
เนาะเนาะพี่เอกเนาะเนี่ยที่พี่ถ่ายลงในกลุ่มพวกเรา
ไม้แผ่นเดียวครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ นี่พี่น้องใครมีนกสวยๆนกมงคลเนี่ย ติดต่อได้เลย
อืม
นะครับติดต่อได้เลยเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ครับได้
ถ้าใครสนใจติดต่อพี่เอกได้เลยครับใจดีพูดเสียงดัง นะครับเสียงดังฟังชัดพี่เอก
เนี่ยเขาชวาก็มีครับ
นี่ เขาชวาก็มีครับพี่น้อง
โอ้เขาชวา เอาไว้ใส่นกเล่นๆครับ
สวยสวยพี่สวย
ไว้ฟังเสียง ลูกตุ้มพวกนี้แก้วทั้งหมดแล้วนะ
สายแข่ง ครับ
เอาไว้ใส่นกฟังเสียงเล่นได้ครับ
ครับผม
มีเก็บไว้รกบ้านไหมครับ
มันเยอะครับผมมันเยอะ
เยอะครับรกบ้านนะครับ
เยอะครับ นี่กับอีกใบหนึ่งเนาะพี่เนี่ย
นะฮะ
นี่กับอีกใบหนึ่งที่พี่บอกผมเนี่ย
ครับผม
นี่ใบนี้แกก็ ปล่อยเหมือนกันครับผมคือฝากมาขายฝากพี่เอกมาขายครับผม
ใช่ครับ
ผมก็เป็นอีกสื่อกลางหนึ่งนะครับมาช่วยพี่นะครับ คืออาจจะ อาจารย์ท่านไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะครับอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ คงมีแต่ใบสวยๆครับผม แต่ใบสวยๆโอ้ยสนใจแล้ววะ สนใจใบไหนเนาะ สนใจใบนี้หรือเปล่าเนาะ สนใจใบนี้ นะครับอันนี้ 3K ผัดขนเนาะพี่เอกเนาะ
ผัดขนครับผัดขน
3K นี่ผัดขน
ตัวนี้ผัดขน
ตัวนี้ก็ เมื่อก่อนก็ 3K ก็พี่เอกเล่นคู่กับกจิริตเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ตัวนี้คู่กับจิริตอยู่ครับ
กจิริตกจิริตออกไปแล้ว นะครับกจิริตออกไปแล้วก็เหลือ 3K เหลือโชคอนันต์ ครับนกพี่เอก
แล้วก็เจ้านาย3ตัว
พี่น้อง สวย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  โอ้ยหักคอเอากงสักใบซะบ่วันนี้แม่
<laughs>
<laughs> ยิ้มเลยเลยพี่ชายผมยิ้มเลยเลย
ครับผม
พี่เอกไอตัวไหนที่พี่บอกว่าครูอ่างตลอด
ครับ เนี่ยครับ
นะ
เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ คือมันคูอ่างแต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยขันเท่าไหร่แล้วเพราะว่านกมันเป็นนกเฉลย
โอ้ยไม่เป็นไรพี่มันยังไม่นั่น
เนี่ยครับเดี๋ยวดู
มันยังไม่คึกไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้นนกมันยังไม่ขึ้น
ใช่ครับ เนี่ยครับ นี่ก็ตัวมึนนะตัวนี้มึนจัดแล้วเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง เป็นนกคูอ่างตลอดครับนกตัวนี้ เอามาจาก
นี่ก็อ่างครับเกือบตลอดตัวนี้น่าจะเกือบตลอดครับ เป็นนกเฉลยทั้งหมดครับ
นกเฉลย
ตัวนี้ก็เฉลย นี่ครับตัวนี้เฉลยมึนด้วยครับ
โอ้โอ้ ไอตัวนั้นคือตัวเล็กเหรอพี่
คือเนี่ยเฉลยครับตัวเนี้ยจับจากกรงรวมเนี่ยครับใส่พะเนียดแม่งขัน
ตัวนี้มาจากไหน
ก็ต่อมาได้ครับ ใส่จากกรงรวมแล้วมันขัน
เอาลองดิ ลองดิพี่น้อง
เนี่ยเถิบเนื้อครูเนี่ยฟัง
ลองครับลอง ถ้ามันคูมันก็มึนน่ะแหละ
ฟังเสียง เนี่ยมันคูครับมันก็ได้สัก3 อาทิตย์ได้ครับขึ้นกรง
ยังไม่เต็มเสียงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าสู้นก
ใช่ครับมันคูอยู่ในกรงรวมครับ
แต่สู้นกแล้ว
ใช่ครับใช่ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมึนครับใส่พะเนียดร้องเฉยอยู่ในกรงรวมเนี่ยครับผมก็เลยแยกมันออกมา
ครับพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อได้เหมือนกันเนาะพี่เอกเนาะ
นะฮะ ครับผม
นะครับ
แบ่งๆกันไปครับ
ตัวนี้ คาลมครับพี่น้องสามขัดเมื่อกี้เนี่ย สามขัดครับผม แต่ครูยังไม่ครูครับมันขัด มันหนุน มีสามขัดให้ฟัง โอ้
เนี่ยตัวนี้ผมเคยลงคลิปไปตัวกรงนกหัวจุกเนี่ยครับ
อืม
เขาบอกว่านกผมไม่คู <laughs> เขาบอกนกผมเรียกยกหัวเขาบอกว่าเรียกอยู่ครับ
ครับ
ผมก็งงจริง <laughs> ตัวเนี้ยน่าจะกกห้อย ผมได้ยินมันอ่างเกือบตลอดนะตัวเนี้ย
ไหนพี่
แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยคูนกมันยังใหม่
มันใหม่อยู่พี่ใจเย็นเนาะนกมันใหม่อยู่เนาะ
ใช่ครับพวกนี้นกใหม่นกเฉลย ใช่ครับพวกนี้เป็นนกเฉลย
โอ้ตาไหม ตาไหม
อืม
คือดุเถอะวะ
แต่อ่างเกือบตลอดนะคือไม่แน่ใจว่าตลอดไหมแต่เยอะมากครับอ่างเยอะ
อืม ครับ ตาเนี่ยได้การเลยตาดุตัวนี้ตาดุ
อืม
ครับพี่น้อง
กลัวจะกดเหยี่ยวเข้าตา
ครับนกชำโอ้สนับปีกไหมพี่
อืม
มีแต่นกใหม่อย่างนั้นนะพี่เอก
ใช่ครับพวกนี้
เออนกใหม่สนับปีกทำไมสวยจังเลย
นก นกใหม่หมดแล้ว
ครับ
พวกนี้เป็นนกใหม่หมด
เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ นกพี่เอกก็เยอะอยู่อยู่ข้างในก็ นี่ครับ ข้างในก็เพียบเลยพี่น้อง อันนี้ก็นี่ครับ
เฉลย
เฉลยใครอยากได้ก็มาเอาครับผม ยิงกลางมาพอได้ค่าหัวอาหารครับผมโอ้แต่ตัวนี้อุ้มตุ้มเลย
อืม
หมอนี่ อุ้มตุ้มเลย
นี่ครับกรงเนี่ยเขาก็ให้มากรง
ครับ
<laughs> กรงให้มาเลี้ยงนก
อันนี้นกความเร็ว
อันนี้ความเร็วคารมครับ
ครับนกความเร็วคารม ครับ
ลูกผสม
นี่ครับนี่จังหวะนกความเร็ว นั้นถ้วยรางวัลก็ เหมือนเดิมครับผมสายแข่งเมื่อก่อนสายแข่ง นี่ครับ
จด
โอ้นั้น
ช่างจด
กรงสวยๆนะพี่น้อง ใครอยากได้ครับนี่ยังไม่มีนกใส่เลย ตัวนั้นก็ความเร็วนะพี่เอกเนาะ
ความเร็วครับเป็นความเร็วคารม
โชคอนันต์อยู่ไหน
โชคอนันต์อยู่นี่ครับ
อยู่ข้างในนะ โอ้กง นะครับ ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อกง ใครอยากจะได้ อืม โอ้ตัวนั้นเสียงเล็กเหรอพี่ความเร็ว
ใช่ครับเสียงเล็ก
ตัวนั้นเสียงเล็ก เสียงเล็กก็โต้เขาโต้เขาโต้ หืม หืม ภูอ่าง โชคอนันต์ หืม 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 ออกมาแต่ละตัวนี่สับเลย ผมไม่ใช่อยู่นี่นะครับข้างบนก็มีเหมือนกันนะครับกรง อืม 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 ไอตัวนี้ได้ออกบ้างไหมพี่เอก
ไหนครับ
นี่ตัวนี้ครับ
เนี่ยเหรอ ออกครับแต่ตอนนี้มันถ่ายขนทุกตัวหางยาวทุกตัวเลยดูดิกลายเป็นนกบ้าหมดแล้วไม่เป็นนกต่อแล้ว
เออเนาะ
<laughs> ดูหางเนี่ยครับ
<laughs>
แต่ตัวนี้รักษาหางดีครับ
เออ เนาะมันหวงมันหวง
ใช่ครับมันห่วงหาง
หวงหาง อืมอืม เออเออ ดูนกความเร็วใส่กันพี่น้อง นี่ครับนกแข่ง แข่งพวกนี้แข่งนับดอก อืมอืม โอ้แต่สามเชนี่ สามเชนี้ยังไม่นั่นสามเชนี้ลง
ใช่ขนบ้านแล้ว
เออถ่ายขน ถ่ายขนด้วยขาลงด้วยสามเช โอ้ สวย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 พี่น้องสวย เสียดายครับผมมาช้าว่าจะพาพี่น้องมาดูกรงใบละ8,000นะ พอได้จับก็คือจะ
นะ <laughs> ไปแล้วครับ
เนาะพี่เอกเนาะ <laughs> เออเป็นกรงมือหนึ่งครับผม
มันเป็นกรงมือหนึ่งครับอันนั้นเป็นกรงมือหนึ่งเลย ใช่เขาเพิ่งทำเสร็จครับ
เออเพิ่งทำเสร็จพี่เอกแกไปลงอยู่ในกลุ่ม คนรักนกเขาใหญ่สืบสานอะไรนั่นแหละนะครับ นี่ครับก็เหลือนี่แหละ พี่น้องใครสนใจ อืมอืม อืม อืม อันนี้กรงกิริสใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับยังไม่ใส่ตัวไหนเลยตั้งแต่จิริตออกไปไม่ใส่ตัวไหนแล้ว
ยังไม่ใส่ตัวไหนเลย อืม
อืม
สวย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  เอาครับ ติดต่อมาเด้อครับใครอยากได้สนใจกรง แต่มันอาจจะเป็นมือสองเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ
ครับมือแรก8,000ไปแล้ว ครับ สวย งานเนียนจริง เป็นงาพี่น้อง
กระดูก
เป็นงาเป็นกระดูก
ฝังมุก
อืม สวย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  ใส่นกมันก็สวยแหละครับผม ความหวังใหม่แล้วพี่ตัวนี้
เสียงเล็กๆครับเล็กแต่เล็กออกงัน
ครับเสียงเล็กๆมันเป็นนกอกล่องเลยพี่
นะฮะ กับคนอื่นไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ครับ แปลกหน้าไง
นกต่อมาได้ครับ
แปลกหน้าแปลกหน้า
แต่อยู่บ้านกับผมมาขันที่หมายว่าหมด
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆแต่ขาเบ้อเริ่มเลย
แต่ยังไม่คู ใช่ครับตัวนี้เดียวแต่ขามันเริ่มเลย
เอา อนาคตใหม่อาจมันจะมาแทนไอ้บิ๊กกิ๋วไอ้แทนไอ้
เออ เออ
3K
อ่าฮะ
แทนเจ้ากระจิตลิศด้วย
เนี่ยกงเขาก็โละมาให้นะมาให้ใส่ฟรีๆกง
โอ้กงเยอะมากพี่น้องเด้อกง
โละมาให้ พวกโละมาให้ เนาะ เนาะ
กัดฟันแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันจะตีมันจะตี อ่าเนาะ เนาะ
<laughs>
มันจะตีเรา
กัดฟันนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
กัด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 
อ่า
นักเลงเหรอวะ เขาเล็กครับพี่น้อง เขาเล็กพี่เอกก็มี 4-5 ตัวครับผมอันนี้ก็ถ่ายขนเนาะพี่เอกเนาะ
ถ่ายขนครับ
นกถ่ายขนหมดแล้วครับหน้านี้
ถ่ายขนช่วงนี้ถ่ายขนหมดแล้ว
ครับ กัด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 เสียงมัน ครับผมนี่ก็นกต่อ หลายตัวอยู่ครับนกชวานกเล็กแกก็หลายตัวพี่น้อง ช่วงจังหวะที่เขาอ่อนแอแหละช่วงนี้พี่เห็นไหมขนมันยังไม่
อืม
ขนมันยังเงาเงาอยู่มันนวลนวลอยู่
ใช่ครับปีกมันยังไงนี่เลยเนี่ยเรามันยกขึ้น
ต้ องตากแดด ไล่แดด
เออปีกมัน ยังเป็นหลอดเต็มไปหมดเลย
ครับยังเป็นหลอดอยู่หน้าอกนะพี่
ใช่ครับ
หน้าอกยังเป็นหลอดอยู่
อืม
เขาถ่ายขนใหญ่
นี่เราเอาน้ำแดงมากินเหงาเงาหงอยหงอยๆไม่รู้ ไม่เคยร้อง
กินน้ำแดงไปก่อน
อืมให้มันกินน้ำแดงก่อนเดี๋ยวผสมโซดาอืม
<laughs>
อืม
ดูพี่น้องกงเด้อครับ สนใจแต่กงอะผมแกจะเอาให้ผมสักใบหรือเปล่าวันนี้
<laughs>
<laughs>
เอาไปใส่นก
มีแต่ใบสวยๆ
ตอนแรกว่าจะใส่เจ้านายยังไม่ได้เปลี่ยนเลยว่าจะเอาลูกนู้นใส่เจ้านายอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนให้มันเลย จะเอาลูกนี้ใส่ให้มันอยู่
สวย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  3K ผัดขน
อืม
ครับพวกนั้นก็นกความเร็ว
นี่ความเร็ว
พี่เอกไอ้กรงใบ8,000เนี่ยถ้าสมมุติสั่งก็สั่งได้อยู่ใช่ไหมพี่
ได้ครับเขามีทำตลอดครับ เขาทำตลอด
ผมเห็นตั้งแต่ในทีวีแล้วผมอยากมาดูตัวจริงแล้ววันเนี้ย
เขามีตลอดครับเขาทำทุกวันครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวบ้านแก
เนาะไปเที่ยวเนาะชวนอาจารย์ขวัญไปด้วย
ใช่ครับ ใช่วันหลังจะพาไปเที่ยวบ้านแกแกทำตลอดครับกง
ครับ
แกทำทุกวันครับ แต่ใบหนึ่งก็น่าจะมี2-3 อาทิตย์นะครับ
โอ้ถือว่าเร็วอยู่นะพี่เอกอ่ะ
เพราะแกอยู่บ้านทั้งวัน
2-3 อาทิตย์ก็ถือว่าเร็วอยู่นะผมว่า
ใช่ครับแกอยู่บ้านทั้งวัน
ครับ ตัวไหนจะเอาเจอละ อืม
อ่างมั่งไม่อ่างมั่งอะมัน
อืม
เดี๋ยวก็อ่างเดี๋ยวก็ไม่อ่าง
มันห้าวแล้วหมอนี่
อืม
อืม อืม เอา
ไอ้พวกนี้เป็นลูกนกครับ ลูกนกสองตัวนั้นเป็นลูกนก
อืม
ลูกนกได้6 7 8 เดือนครับ
อืม อืม ไอ้เจ้าโชคอนันต์ครับผม สวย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  ชอบมากเลยกรงผม
กรงจริงๆหลักจริงๆแล้วเขาไว้ใส่นก ความเร็วแข่ง
ใส่นกแข่ง
ใช่ครับใช่
ครับเนี่ยกรงใส่นกแข่งพี่น้อง
แต่ผมก็ใส่ผิดประเภทไง
ครับใส่นกแข่ง ผมก็อยากมาดูกรงนกแข่งที่พี่เอกเอามาแหละครับมาไม่ทันวันเนี้ย เห็นแกเปิดขายแกเปิดขายอยู่ในกลุ่มนะครับเนาะก็มีคนคอมเมนต์เยอะแยะครับ
ขายไปแล้ว
เนี่ยถ่ายเลย
เหรอโอ้เอาครับเร็วตันครับผมพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
มองไม่เห็นเลย
เป็นนกที่ เพื่อนฝากมาครับผมใครสนใจก็
ใช่ครับ
กิงกลางได้เลยครับผม
นกเขาฝากมาเนี่ยอย่างเงี้ยลำบากต้องรักษาดีกว่านกเราอีก
นู่น อยู่บนบ้านเลยครับผมอยู่ชั้นดาดนู่นนะ
<laughs>
ครับแล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ข้างในครับผมพี่น้อง
70
ตัวหนึ่งอยู่
ตัวนั้นก็เล่นดีแต่ต้องลากครับ
ครับตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
ผมเอาไปลาก2 เที่ยวแล้ว ขึ้นต้นก็ขันครับขึ้นสายไฟก็ขัน
เดี๋ยวมันก็ขันเดี๋ยวไอ้มันมาถิ่นใหม่เฉยๆ
ใช่ครับ
มันมาถิ่น
เอาขึ้นไป 2 วันเพิ่งจะเริ่มขัน
ครับ มาถิ่นใหม่บรรยากาศมันได้มันก็ จวดเหมือนเดิมแหละนกมันเคยเล่น แต่ตัวใหญ่
โอ้แต่อยู่บ้านแม่งข่มเขาอื่นเขาหมดเลย
นะพี่เอกเนาะดูเราดูคนนี้ดูตัวใหญ่ดูหน้าดูทรงดูคอ
ใหญ่ครับใหญ่ นะฮะตัวมันใหญ่อยู่ครับ มันจะมาทั้งกรงนะครับ
มาพร้อมกรงเลยใช่ไหม
คิดดูมันเยอะจัดจนเจ้าของจำไม่ได้ครับ
อืม
เขาต้องห้อยป้ายไว้ข้างบนนะมันมีป้ายขาวๆเห็นไหมเขาจะเขียนว่าหลิวตัน
นก นกแก่เยอะไหม นกแก่เยอะไหม
100ครับ
เหรอ โอ
เดินเข้าไป้ไม่ได้ครับ เยอะจัดครับแล้วตอนนี้เขาโละเอานกออกครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านประมาณ40-50
อืม
ตัวครับ ไม่ใช่ เยอะมากครับ
อืม ขันสนั่นเลยนะถ้าไปงั้นนะ
โหเต็มบ้านครับ ทั้งพะเนียดทั้งกงโหเป็นหลายร้อยลูกครับ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไป
นี่เค้กกินอะไรเค้กอ่ะ อย่างว่าจะพาไปเยี่ยมบ้านคนทำกง
ถ้ามันเร็วเขาจะนับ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 เลยนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับใช่นี่มันยังไม่เร็วเท่าไหร่
ครับผมพี่น้อง
มันยังเป็นนกอ่อนอยู่ครับ
สเต็ป ครับสเต็ป อืม
สติมันยังไม่ค่อยดี
อืม ครับสเต็ปของ นกแข่ง
มันต้องสติมันต้องนิ่งๆครับ
ครับ นี่คารมครับผม นกคารม อันนี้นกอ่างตลอดครับผมตัวที่ผมว่าจะพามาดูนะพี่น้อง แต่นกกำลังจะขึ้นครับ นกกำลังจะขึ้น พี่เอกแกเก็บไว้จะเป็นนกเฉลยพี่น้อง ครับผม นี่แกก็เปิดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้แกก็เปิดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ผมก็มี นี่เนาะใครสนใจก็มาดูนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
ครับเฉลยก็มีครับผมเฉลยก็สวยอยู่ก็มีเด้อพี่น้อง เฉลยสวยอยู่ก็มีครับ
ขายไปชุดแล้วครับ
ครับ นี่ครับ แกหมานเรื่อยๆครับพี่เอกอะแกหมานเรื่อยๆช่วงนี้ ลูกชายปิดเทอมด้วยนี่ ออกไปเอาช่วงเช้าช่วงเย็น
กลางวันไม่ไหวร้อนครับ <laughs> ร้อนจัดครับโอ้โหกลางวัน
นะครับ กลางวันมันร้อนพี่เอกเนาะ เออ วันนั้นที่เราไปมีแต่คนอยากไปกับเราแต่โอ้
ร้อนมาก ใช่ครับ
กลับมาผมเป็นไข้เลย
นั่นนะโอ้โหออกแดดไม่ได้แล้วผมเห็นไหมผมไม่เอาแดดเลยอ่ะ
เออ เออผมก็ว่าอยู่
เพราะผมเป็นทีหายไข้ลำบากครับโอ้โห
เออผมก็ว่าอยู่เป็นไงเนาะผมก็เลยชวนไปไปไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยวะ
แล้วทั้งไอทั้ง ใช่ครับโอ้โหไม่ไหวครับ ผมไม่เอาแดดเลยตอนเนี้ยโอ้โหพอเป็นแล้วเดี๋ยวพวกหาว่าติดโควิดอีกไม่เอาเลย
ครับ นี่ <laughs> ใช่ใช่ใช่พี่ต้อง
พอเป็นไข้แดดทรมานครับ
รักษาสุขภาพเลย
ใช่ครับไข้แดดทรมาน
ผมกินยาอยู่2 วันร้อนร้อนหนาวหนาว
โควิดยิ่งเยอะๆอยู่ช่วงนี้
ครับ
ใครไอหน่อยเราสังคมรังเกียจแล้วไม่ไหว ไอไม่ได้ช่วงนี้ไอไม่ได้แล้ว
ครับ เอาครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเนาะกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม ผมก็จะคอยทำคลิปอยู่ในกลุ่มแบบนี้แหละครับเพื่อ อาจารย์ท่านไหนนะครับที่อยากจะได้กรงอยากจะได้นกนะครับ ก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์พี่เอกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้องก็โอเคครับผม คลิปนี้วันนี้ผมมาหาพี่เอกว่าจะมาดู 8,000 ไม่ได้ดูไปแล้วนะครับก็มาดูวันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ กรงก็เยอะ นะครับอยู่ท้ายรถก็มีนะครับเป็นอาจจะเป็นกรงมือสองหน่อย พี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ส่วนผมกับพี่เอกวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ หล่อมากเลย <laughs> ออกล่าตลอด
<laughs>